Angel Viewpoint. Namaste.
Some yak cheese. Excuse me. Some yak cheese. Very yummy, yummy cheese.
How much?
100 gram for 300.
Oh.
This is 100 gram.
100 gram.
300. We always sell that price. You can see here. Yak cheese 100 gram for 300. If you buy that 200 gram, I give you 550.
Okay. Okay. I will look around first.
Very yummy.
I will look here first.
Yeah. And excuse me, bread also. Bread is 150 only.
Okay.
Welcome. Tea, coffee, all things.
Okay, I will look here first. Hi. Namaste. คุณชัยโป๊ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ยอดของสักอย่าง
เมืองอะไรไม่รู้ แต่มันเป็นทางดูวิว
แต่เป็น Upper ปีซัง นี่น่าจะขึ้นมาถึงตรงอัพสูงสุดละแต่ทีนี้ก็เดินแฟลตๆไปเรื่อยๆ
มันจะมีขึ้นบ้างก็ไม่ได้ไต่เยอะเท่าเมื่อกี้
เมื่อกี้ไต่หนักมาก
เมื่อกี้ขึ้นอย่างเดียวเลย
แล้วดูเมืองนี้ดิ โอ้โห หินล้วนๆ
สวย
ดูดิ
ก็เหมือนแบบไปไอ้นี่ปะ ริโอเดจาเนโรอ่ะ
ไม่เคย
กูก็ไม่เคย
<laughs>
กูเห็นตอนบอลโลก
เฮ้ย ดูดิ โอ้โห เดี๋ยวเอากล้องฟิล์มมาถ่ายดีกว่าไหม
เออสวย
ชิงดุ
เฮ้ย โปเกมอน
โอ้ ดูสิข้างในทางผ่าน วาดแบบทิเบต
Can I touch you?
No อย่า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 
ดูจากเขานะ ดีดกูทีนี้ กระเด็นไปมานังเลย
อุ๊ย
ไม่หมุนเหรอ
น้ำขยดใส่คอ เย็นจัด นี่ฮะ สิ่งที่เรา สู้กันมาเพื่อ มาชมวิวที่อัปเปอร์ปิซางโอ้อินทรีนี่หว่า อินทรีโบยบินอยู่บนท้องฟ้า กับภูเขาหิมะ
ล่องเขานี่เหรอพี่
และต่อไปนี้จะเป็นเส้นทางที่ สวยงามที่สุด หรือเปล่า
เหี่ยวเหรอ
น่าจะเหี่ยว มุมนี้ สวยมาก <sighs> ตอนนี้เราอยู่ top ของ เส้นทาง trail เส้นทางนี้
ครบแล้วเหรอ
เวลายอดเขาจะชอบทำหินนี้ไว้นะ เนี่ย เรียงหินให้รู้ว่าถึงยอดแล้ว เมื่อกี้มาจากหมู่บ้านนู่นไกลๆหนักเอาเรื่องนะ
หัก เส้นตรงเนี้ย โค้งเนี้ย
ของอันตราย
มันโค้งที่แบบขึ้นอย่างเดียว
แล้วใครจะออกมาถ่ายไหมเนี่ย
เดี๋ยวกูก็ขับไปแน่
ต่อไปก็ลงละ สวัสดีฮะ ตอนนี้เรามาปิกนิกระหว่างทาง
ดี
มีร้านคุณป้าคนนี้
มีมาได้ไงก็ไม่รู้
อยู่ดีก็มีดูทุกอย่าง
อยู่ดีก็ตั้งแบบไม่มีโครงสร้างอะไรเลย
มีทุกอย่างแล้วก็มีเนี่ย ดู ปิกนิกริมเลย งงเอา
แล้วมีของทุกอย่างเรียง
สองคนริม
มากันแบบงงๆ
ก็ได้นะชิลดีนะ
ชิล
อะไรเจ๋งดีครับ ก็ถ้าเวลาเหลือก็ลองปิกนิกดู
ถือว่าได้พักหน่อย
นะ มาว่า เอาว่า จะถึงแล้วสัก15 นาที ครึ่งชั่วโมงไม่เกิน ดูภูเขาตรงนี้ดิครับ มันเป็นภูเขา เหมือน sandstone หรืออะไรสักอย่าง แหลมๆสวยๆ ถ้าเราเดินจากโลเวอร์เนี่ยเห็นไหม ทางตรงเลย ชิลมาก
ง่ายเลย
ง่ายแต่ว่าคุณจะไม่ได้พบ
จะไม่เห็นยอด
ไม่เห็นอะไรเลย
มันเลยใช้เวลา4 ชั่วโมง อ๋องั้นแสดงว่ามานังมันต่ำกว่านี้อีกดิ
ใช่
ใช่ไหม
น่าจะประมาณเนี้ย ไล่ไปเรื่อยๆอยู่หลังลูกนู้นไปอีกอะ แต่ถ้าใครมาก็แนะนำ upper
เขาก็เดิน upper กันหมดนะ
ทุกคนอะ
มันน่าเสียดายที่ไม่มา
ใช่เรา มีโอกาสมาแค่ครั้งเดียวอยู่แล้วเชื่อว่าทุกคน ที่จะมา ก็จะเป็นอย่างนั้นเนาะ ไม่น่าจะมีใครมาแบบบ่อยๆแบบทุกปีอะ
มันไม่ได้เหนื่อยแบบ ขนาดแบบ ควรมา แต่ก็เหนื่อย
เรามาเพื่อ ชมวิวมาเพื่อเดิน เราไม่ได้มาเพื่อทำสถิติ ทำเวลาฉะนั้น ทำไมเราต้องไปเดินเส้นถนนนั้นด้วย มันไม่เห็นอะไรเลย แต่ตรงเนี้ยเราผ่านหมู่บ้านเล็กๆ เจอเชอร์ปาที่เขาแบบแบกโหแบกหนักกว่าเราอีกอะ
เมื่อกี้นะ
นะ
20 กว่าโลได้มั้ง
แต่พี่คนสองคนนี้เขาไล่มาตลอดเลยนะเรา
ไม่ยอมอ่ะเขาไม่ยอม
ตาม สุดยอดอะทำได้ไงวะ ยอมยอมยอมโอ้ มีสถูปอยู่ข้างบนนะฮะ ให้ขึ้นไปสักการะถ้าว่างนะอยู่ Nepal นี่เดี๋ยวนิ้วชี้ให้ดู แต่ผมไม่ไป อันนี้คืองาวา เมืองท่าเมืองแวะกินข้าวเที่ยงก่อนไป ไอ้โป๊ทางนี้ ทางนี้ ไม่รู้ ป้ายเขียนเนี่ย
นี่ไปโรงแรมหรือเปล่า
เมืองท่าก่อนไปมานัง เราก็ไปแวะโรงแรมเขาหน่อยเฮ้ยเขาปั้นสโนว์ อะไรนะ นี่ไงเขามีสีเขียนอยู่ นี่มีสีเขียนอยู่ Namaste ฮัลโหล ฮะ ยักษ์
หัวยักษ์ ยักษ์
ยักษ์ Have only head.
I hope to see ยักษ์
Alive. Namaste. Woo.
กินไหม
Oh, smell good. Smell good. อ่ะกินนี่เหรอ
กินนี่หรือไปไหน มีอีก ไหม
Smell good but no money.
Smell good bye <laughs> อ้าว เสร็จดิ ห้องน้ำ
เฮ้ย ไปที่พักเลย ไปที่ร้านเลย
กินจริงเปล่า
ผมกินชาปาตีแน่นอนครับ
โอเค เยี่ยม โหนี่ก็ให้หมุนจังเลย
เรามีชีส เรามีชีส มีชาปาตี มีเนยถั่ว แล้วก็มีแอปเปิลหนึ่งลูกเราแบ่งกันกินก็ได้ วู้ฮู้
ห้องน้ำแล้วห้องอะไรอ่ะ
ห้องละหมาด
ไม่มีชักโครกหรอ
คุณเจโบไป
ต้องขอพรเขาหน่อยแล้ว
เอาสองลูกพอ
การหมด
ฮะไป เฮ้เฮ้ เฮ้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  ดองดดดองดองดองดดดอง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  แตวดดแดวดดแดว โอ้
คันใครเหรอ เมาส์มอย
สวัสดีครับ ตอนนี้ ถึงไหนแล้วครับ
ไม่รู้
แต่ที่รู้ๆคืออยากถึงแล้ว
ระหว่างทาง สู่ มานัง แล้วคุณเจ๊คุณเป็นอะไรเนี่ย
จะมาหาที่วางกระเป๋า
ชุดขาวอีกรอบ ฮะ
เหมือนเอาจีจูดเล่นกูแล้วว่ะ
ปวดหัว
เอาควักมากินเลยดิ
เฮ้ย เมื่อกี้กูก็เป็น
ไม่ใช่กูตบ
<laughs> แต่กูหายอ่ะ มันน่าจะเพราะเดินลงแบบ ยาว
เมื่อกี้มันขึ้นไปพีคไง สูงเกิน เฮ้ย ต้นเล็กๆนี่ก็มีเมล็ดแล้วเหรอเนี่ย ดูดิ ต้นสนจิ๋ว โอ้ อันนี้ <coughs> ลงจากภูเขามาที่ราบ ข้างหน้านี้น่าจะเป็นบาก้า เมืองที่ก่อนถึง มานัง เราน่าจะต้องเดินถึงประมาณ ชั่วโมง ครึ่งถึง2 ชั่วโมงถึงมานังนู่น ข้ามอีกลูกถึง2 ลูก ทางราบ โอเค บาก้า ก่อนถึงมานัง
จ่าฝูงตัวโคตรใหญ่
นั่นไงจ่าฝูง นี่คุยหาแล้วก็
สีสวยด้วยจ้ะ
ขนยาว ไวสตูปา เวทุมานัง ขั้นต่ำ1 ชั่วโมง เป็นยังไงบ้างวันนี้จูเนียร์ครับ
หนักกระเป๋าหนัก
เดินขึ้นหนักไหม
หมดแรงแล้ว <laughs> ตอบไม่ได้แล้ว
ไม่พูดอะไรเลยอ่ะตอนเนี้ย Last stop before มานัง เราเจอแล้ว ยักษ์ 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 It's a yak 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 เนี่ย ยักษ์ อ่ะ นี่ก็คือน้องยักษ์ตัวเล็กๆเอามา น่ารักไหม ขนมันยาวนะมัน ไม่เหมือนวัวไม่เหมือนวัวที่เราถ่ายก่อนนี้เราเข้าใจผิดมาตั้งนาน
เขามันก็ไม่ใช่แล้ว
ตัวเนี้ยยักษ์
ว่าตัวนี้ดูเป็นยักษ์กว่านะ แต่ตัวนี้สวย
อันนี้ก็สวยนะเนี่ยหางใช่แล้ว
ถ่ายกูกับยักษ์ให้หน่อย
โอเค งานนี่คือที่ราบ สูง ราบเรียบสวยมาก ลมแรงสุดๆและบนนั้นคือมานัง ใกล้ละ It's a video.
You can dance.
I will capture.
What was again? Good morning in Thailand?
สวัสดีครับ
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 สวัสดี
สวัสดี โอเค
โอเค
One two three สวัสดี
สวัสดี Like this is สวัสดี
สวัสดี
ไปที่ Why?
โอเค One more, one more, one more.
My bad, my bad, my bad.
Oh.
One like this. Okay.
One two three.
สวัสดี
สวัสดี Welcome
มานั่ง
to Manang. Yeah. <laughs>
I forgot the name again.
ซุ้มประตู สู่มานัง ฮ่า ในที่สุด มาถึง ว้าว สวย เฮ้ยหมู่บ้านนี้สวยว่ะ เออ ใช่ไหม ดูเป็นระเบียบอะดูดิพื้นยังสวยเลย ยักษ์ เมนูยักษ์ด้วย โอ้โห
ไหน ว่าล่างๆดีกว่า
ทำไม
ปวดหัวสัตว์
เหรอมันก็
จากความหนาวเนี่ยแหละ
เยติ โอเคคุณเจโป๊ตอนนี้คุณอยู่ที่
ตอนนี้ถึงมานังแล้วครับ
มานัง
เป็นเมืองแบบ
มานังสตาร์
ใหญ่มาก
<laughs>
ๆดู
อ๋อ
ทูน่าปลากระป๋อง
ทานู่
เนี่ย
สีเหลือง
yellow
มะม่วง
อีโต้
คุณรีบอ่ะ เหมือนคุณรีบอีกแล้ว อันนี้คืออะไร
ฮอส
ว้าวชิคเก้น
คนที่ไหนเนี่ย
สมองกูไปละ
ว่าพี่รักเขาใส่เต็ม
กูหัวโดน
แซ่บบอ
แสบกะ Culture Museum
माउन्टेनमा पो छ कि बच्चा छ।
Namaste. Wow, very beautiful. เอาละ หมุนทุกที่
ว้า
เฮ้ย เฮ้ย อ้าว
นี่มันชื่อแม่น้ำนี่หว่า
โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่พักที่มานัง ชื่อโรงแรมอะไรนะ
เยติโฮเทล
Hotel เยติ ใช้ได้นะ
ดี
มีห้องน้ำแต่ว่าน้ำไม่ค่อยน้ำไม่อุ่น แต่โดยรวมห้องพัก
อยากอุ่น
น่าจะดีที่สุดตั้งแต่
ตั้งแต่กูเคยอยู่มาที่
ดูดีที่
Nepal น่ะ ตั้งแต่การมันดุเลยเอา <laughs> ตั้งแต่ทาเมลอ่ะ
ตั้งแต่ทำเอลด้วย
คืนละเท่าไหร่นะ700
700
100 รูปี
กี่บาทเองวะ
ไม่ถึง200อ่ะ
เมื่อวานนอนฟรี วันนี้700โอเค
โอ้ถ้าตีเป็นเงินบาทไทย
ก็ถือว่าเอามาทบเนี่ย เอาจากที่เก่าๆมาทบกันก็เฉลี่ยกันนี่
อืม
คุ้ม
คืนละ190 180กว่า
ถ้าตีเป็นเงินบาทไทยมันถูกชิบหายแล้ว
โอเค